ตอนที่ 65 คำสาบานของกฤษณะ ในที่สุดการลี้ภัยอยู่ในป่าของพวกปาณฑพก็ดำเนินไปตาม ข้อตกลงที่วางเอาไว้ แต่เดิมเริ่มแรกแม้ว่า เกือบจะเกิดเหตุการณ์ที่ทุรโยธน์คิดจะนำกองทหารมาสังหารเพื่อตัดไฟแต่ต้นลมเพราะไม่แน่ใจว่าท้าววิทูลไปเกลี้ยกล่อมท้าวธฤตราษฎร์เรื่องอะไรแต่ด้วยเหตุที่ทั้งฤาษีวยาตและฤาษีไมเตรยะต่างก็มาห้ามปรามเอาไว้ทำให้ท้าวธฤตราษฎร์ต้องสั่งการยุติความขัดแย้งดังกล่าวให้เลิกแล้วต่อกันไม่ให้ทุรโยธน์นำกองทัพไปทำอะไรกับพวกปาณฑพซึ่งอาศัยอยู่ในป่าก็เลยทำให้สถานการณ์คลี่คลายไปได้อย่างหวุดหวิด มีอยู่คราวหนึ่งพระกฤษณะได้เดินทางไปป่ากาไมกับเพื่อพบกับพวกปาณฑพไม่แต่เพียงแค่กฤษณะเท่านั้นยังมีทริทยุมซึ่งเป็นพี่ชายของพระนางเทรปตีและธริเตพระราชาแห่งแคว้นเจติและพี่น้องเกยาซึ่งได้ชื่อว่ามีความกล้าหาญก็มาด้วยในการเดินทางมาเยี่ยมพวกปาณฑพนั้นนอกจากกฤษณะแล้วบรรดาเชื้อพระวงศ์แห่งราชวฤษณีจำนวนหนึ่งก็ร่วมเดินทางมาด้วยสภาพความเป็นอยู่ของพวกปาณฑพและพระนางเสปติในป่าที่แขกผู้มาเยือนได้เห็นสร้างความตื่นตกใจเป็นอันมากมิตรสหายทั้งหมดที่มาเยือนต่างพากันนั่งล้อมวงหารือกับท้าวยุธิษฐิระก่อนที่กฤษณะจะเอ่ยปากออกมาด้วยความเศร้าใจว่าเห็นสภาพความเป็นอยู่อันแร้นแค้นหนอของพวกท่านในป่าแห่งนี้แล้วพระแม่ธรณีคงรู้สึกกระหายใคร่จะดื่มเลือดไปหน่อแน่พระแม่ธรณีคงอยากจะดื่มเลือดของผู้ก่อกรรมทำเข็ญให้กับพวกท่านไม่ว่าจะเป็นเลือดของทุรโยธน์ราชิยะสกุนิและทุหศาสนบัดนี้พวกเราได้มาพร้อมกันณที่แห่งนี้ข้าทราบมาว่าพระราชาทุกพระองค์ในโลกต่างตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกท่านยุธิษฐิระทำไมท่านถึงยอมมาลี้ภัยในป่าเพียงเพราะพวกนั้นบอกให้ท่านอต้องมาอยู่ด้วยท่านก็ทราบดีว่าการเล่นพนันไม่ยุติธรรมและไม่ถูกต้องที่พวกนั้นมาตั้งเงื่อนไขให้ท่านต้องปฏิบัติตามข้าว่าพวกเราบุกไปกรุงหัสตินาปุระกันเลยจะดีกว่าบัดนี้ข้าได้นำกองทัพมาพร้อมกับข้าด้วยบรรดานักรบคนกล้าคนอื่นที่มาในวันนี้ต่างก็นำกองทัพมาด้วยข้าคิดว่าบรรดาผู้มีใจเป็นธรรมบนดินแดนพานตวัตล้วนแต่ยืนอยู่เคียงข้างท่านข้ามั่นใจว่าด้วยกำลังของพวกเราที่มีอยู่นั้นเพียงพอที่จะทำลายล้างพวกเการพให้หมดสิ้นไปได้อย่างง่ายดาย แต่ท้าวยุธิษฐิระกลับตอบปฏิเสธกฤษณะด้วยเหตุผลว่าไม่ได้กฤษณะทำอย่างนั้นไม่ได้ข้าทำสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วและการลี้ภัยคือสิ่งที่ข้าจะต้องแบกรับข้าต้องลี้ภัยจนครบเวลาที่ตกลงกันเอาไว้ไม่แต่ข้าเท่านั้นน้องๆและพระนางเสาปทีต้องพลอยมาลำบากไปกับสิ่งที่ข้าทำไปด้วยข้ายินดีจะยกทุกสิ่งให้เพื่อแลกกับอดีตแต่ข้าไม่สามารถทำเช่นนั้นได้โชคชะตาไม่เคยผ่อนปรนให้กับผู้ใดแม้แต่คนเดียวข้าต้องยอมทนทุกข์เจ็บปวดรวดร้าวอันที่จริงท่านฤาษีวญาติเองก็เคยพยากรณ์ให้ข้ารู้ถึงความโชคร้ายที่จะบังเกิดขึ้นกับข้าตั้งแต่เมื่อครั้งที่ข้ายังอยู่ในกรุงอินทรปรัตแล้วกฤษณะข้าต้องขอปฏิเสธความหวังดีของท่านข้าขอให้ท่านให้อภัยกับข้าด้วย พูดมาถึงตรงนี้ท้าวยุธิษฐิระก็หยุดพูดแล้วนั่งเงียบไปเสียเฉยๆแต่กฤษณะยังรู้สึกเครียดแค้นกับการกระทำของพวกเจ้าเการพไม่หายความเครียดแค้นของกฤษณะในเวลานี้ไม่ต่างจากความโกรธแค้นของพระรุทรในตอนที่ทำลายล้างพวกอสูรอรชุนพยายามเข้ามาปลอบใจสหายรักของตนให้คลายความเครียดแค้นลงอรชุนใช้ความพยายามอย่างหนักเพื่อจะบรรเทาความแค้นที่ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของกฤษณะในขณะที่กฤษณะพูดกับยุธิษฐิระต่อไปว่ายุธิษฐิระชีวิตของท่านกับข้าผูกพันแน่นแฟ้นจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันจิตใจของท่านก็คือจิตใจของข้าเราผูกพันและขึ้นต่อกันและกันไม่มีใครในโลกนี้จะมาแยกท่านจากข้าได้ใครที่รักและปรารถนาดีต่อท่านก็รักและปรารถนาดีต่อข้ามิตรของท่านก็คือมิตรของข้าศัตรูของท่านก็คือศัตรูของข้าข้าจะไม่นั่งเฉยจนกว่าจะจัดการกับศัตรูของข้าจนหมดสิ้นพวกมันทั้งหมดจะต้องถูกทำลายจนหมดสิ้นไม่ในตอนนี้ก็อีกไม่นานนับจากนี้แต่ด้วยเหตุที่ท่านผูกมัดตัวเองตามเงื่อนไขที่ตกลงกันเอาไว้ก่อนหน้านี้แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็เรื่องที่จะสสางกันต้องรอเพราะมันเป็นเรื่องของเวลาที่เหมาะสมเพราะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นข้าขอบอกกับท่านเลยว่าข้าจะชำระล้างโลกใบนี้ด้วยเลือดของพวกกษัตริย์ที่คดโกงและข้าจะเป็นคนประกอบพิธีราชาภิเษกให้กับผู้ที่ดีที่สุดในหมู่มนุษย์ให้เป็นจักรพรรดิครองโลกข้าขอให้คำสาบานอย่างหนักแน่นต่อหน้าท่านเช่นนี้ข้าขอย้ำคำสาบานของข้าว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามนี้ ทางด้านพระนางเสาที่เมื่อได้พบกับพระกฤษณะผู้เป็นมิตรสนิทและเจ้าชายทริทยุมผู้เป็นพี่ชายความเศร้าโศกของพระนางเสาปทีก็พรั่งพรูออกมาแบบกลั้นเอาไว้ไม่อยู่ความโศกเศร้าความเจ็บปวดระวอดร้าวที่เธอได้รับตอนถูกกระทาย่ำยีต่อหน้าทานกามนันที่ชัยสภาเมื่อมีการเล่นพนันทอดสกาเป็นเหตุการณ์ที่พระนางไม่สามารถลืมเลือนได้การถูกดูหมิ่นเหยียดหามดูแคลนจากราชิยะทุรโยธน์และทุหสาสนซึ่งแม้เหตุการณ์จะผ่านไปแล้วแต่ก็ยังเปรียบเสมือนแผลสดเหมือนกับเหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นสดๆใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งพระนางเสาที่ร่ำไห้ ราวกับหัวใจของนางจะแตกสลายในขณะที่พระนางเสาที่ร่ำไห้และการที่กฤษณะเครียดแค้นกับการกระทำของพวกเจ้าเการพนั้นดูแล้วช่างแตกต่างจากความเงียบสงบของท้าวยุธิษฐิระพระนางเสาที่รู้สึกว่าปฏิกิริยาของกฤษณะที่มีความเครียดแค้นเหมือนกับการปลอบประโลมนางพระนางเทราปที่มองไปที่กฤษณะดวงตาของนางในยามนี้ชุ่มฉ่ำไปด้วยหยดน้ำตาก่อนจะพูดกับกฤษณะว่ากฤษณะท่านมองมาที่ข้าเทราปที่ซึ่งมีฐานะเป็นราชินีอันเป็นที่รักของห้าพี่น้องปาณฑพผู้ยิ่งใหญ่ผู้ได้ชื่อว่าเป็นวีรบุรุษที่ไม่มีใครหาญมาเทียบได้ในโลกนี้ข้าเทราปที่ไหนฐานะน้องสาวของท้าวทริทยุมผู้กำเนิดมาจากกองเพลิงข้ายังเป็นเพื่อนรักของกฤษณะแล้วดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับข้ากฤษณะพวกมันทั้งหมดกระทำการดูหมิ่นศักดิ์ศรีเหยียบย่ำดูถูกข้า พวกมันลากข้าออกมาจากข้างในที่ประทับกฤษณะพวกมันบอกว่าข้าเป็นนางทาสของพวกมันกฤษณะพวกมันยังใช้คำพูดลวนลามจับจ้วงค่ายร่างรุนด้วยแม้ในที่ประชุมแห่งนี้จะมีท้าวภีษมะผู้อาวุโสที่น่ากระแย้งและท้าวธฤตราษฎร์แต่ถึงกระนั้นสามีทั้งห้าของข้าก็ยังเงียบเฉยยุธิษฐิระชอบสาธยายเรื่องหลักธรรมแต่จะมีธรรมะข้อไหนจะยิ่งใหญ่และสำคัญ มากไปกว่าการที่สามีปกป้องภริยาของตนเมื่อถูกดูหมิ่นดูแคลนเล่ามีสามีคนไหนบ้างที่จะไม่ช่วยภริยาของตนให้พ้นจากการถูกกระทาย่ำเยยี่คนนี้ก็ไม่มีใครพูดอะไรออกมาสักคำเพื่อทัดทานการกระทำที่ไม่สมควรกับข้าผู้อาวุโสที่ว่าไม่พูดและไม่ทำอะไรสักอย่างข้าถูกไอ้เจ้าทัวสาสันมันเอามาลูบสามีทั้งห้าของข้าได้แต่ยืนนิ่งเป็นซื้อใบกันไปหมดนอกจากนี้เจ้าทุหสาสันมันยังพยายามเปลื้องผ้าที่ข้าสวมอยู่สามีผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าคนของข้าก็ยังเงียบเฉยกฤษณะจะมีอะไรเลวร้ายน่าสะพรึงกลัวมากไปกว่านี้อีกนี่ถ้าหากไม่ใช่เป็นเพราะความปรารถนาดีที่ท่านมีให้ข้าอย่างไม่มีการหมดสิ้นแล้วละก็ข้าคงถูกเจ้าทุหสาสันมันเปลื้องผ้าจนต้องเปลือยกายล่อนจ้อนต่อหน้าทานกามนันไปเรียบร้อยแล้ว พูดมาถึงตรงนี้พระนางเทราปทีก็ร่ำไห้ออกมาชนิดที่กลั้นไม่อยู่จนไม่สามารถกล่าววาจาอะไรต่อไปอีกได้กฤษณะต้องเข้าไปปลอบใจด้วยการใช้มือลูบไปบนใบหน้าในขณะที่นิ้วแต่ละนิ้วก็ได้ไปลบคราบน้ำตาราวกับเช็ดคราบน้ำตาให้กับตัวเองกฤษณะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพระนางเทราปที่พยายามที่จะปลอบโยนทั้งด้วยคำพูดและด้วยสัมผัสที่พอจะทำได้ทุกอย่างเพื่อให้พระนางเสาที่คลายความทุกข์ที่มีอยู่ในใจแม้เหตุการณ์จะผ่านไปแล้วก็ตามทีเมื่อพระนางเสาที่มีอาการดีขึ้นเล็กน้อยกฤษณะก็กล่าวกับนางว่าน้องหญิงอดเทราปทีข้าอยากให้เจ้าอดทนอีกสักหน่อยข้ารับรองว่าเจ้าอดทนอีกไม่นานแน่เจ้าจะไม่เสียน้ำตาไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นข้าอยากบอกกับเจ้าว่าบรรดาสตรีสูงศักดิ์แห่งราชวงศ์กุรุจะต้องร่ำไห้ไม่ต่างจากที่เจ้ากำลังร่ำไห้ด้วยความเจ็บปวดอยู่ในขณะนี้ข้าให้สัญญากับท่านว่าทุกอย่างที่ข้าพูดออกมาทั้งหมดจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนไม่มีอะไรมาห้ามข้าได้ไม่มีจริงๆเจ้าจงฟังสาบานที่ข้าจะประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่าต่อให้สวรรค์ร่วงหล่นลงมาจากเบื้องบนต่อให้หิมะบนยอดภูเขาหิมวันละยลายต่อให้มหาสมุทรเหือดแห้งไปต่อให้โลกสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นนับล้านล้านครั้งแต่คำพูดของข้ากฤษณะจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงคำพูดของข้าจะปรากฏเป็นจริงทุกประการเทราปที่เจ้าจะได้เห็นพวกเจ้าเการพตายกันหมดทุกคนน้องหญิงของข้าเจ้าต้องหยุดร่ำไห้ได้แล้วอย่าได้ร้องไห้อีกต่อไปเลยข้าขอร้อง คำพูดปลอบใจของคนรู้ใจอย่างกฤษณะทำให้พระนางเทราปที่ค่อยๆคลายความโศกเศร้าลงทีละน้อยกฤษณะเห็นว่าพระนางเทราปที่พอจะรับฟังเหตุผลได้มากขึ้นแล้วจึงหันมาพูดกับยุธิษฐิระว่ายุธิษฐิระถ้าหากตอนที่เกิดโศกนาฏกรรมครั้งนั้นข้าอยู่ที่กรุงทวารกาแล้วได้ทราบข่าวแล้วก็ข้าคงรีบรุดมาที่หัสตินาปุระแม้จะไม่ได้รับเชิญก็ตามทีข้าคงทันห้ามมิให้มีการเล่นพนันทอดสกาข้ามั่นใจว่าข้าคงสามารถพูดจาให้ท้าวภีษมะและท้าวธฤตราษฎร์ทัดทานเพื่อหลีกเลี่ยงการก่ออาชญากรรมทำเข็ญได้เป็นแน่เสียดายว่าในตอนนั้นข้าเดินทางไปแคว้นสันวะข้าทำศึกกับท้าวสารวะและเสาพระท้าวสอบเป็นสหายของท้าวศิสุปาลเจ้าเสาพระเมื่อทราบข่าวว่าสหายรักของมันเสียชีวิตก็พยายามแก้แค้นด้วยการส่งคนมาทำร้ายประชาชนที่แคว้นทวารกาตอนที่ข้ามาอยู่ที่กรุงอินทรปรัตเมื่อข้ากลับไปข้าเลยต้องยกกองทัพไปสู้กับพวกมันหลังจากสังหารเจ้าเสาพระเรียบร้อยแล้วข้าก็รีบเดินทางกลับมาทวารกาในระหว่างที่เดินทางกลับข้าเห็นลางร้ายที่บ่งบอกว่าจะเกิดหายนะขึ้นตอนนั้นแหละที่ข้ามาถึงทวารกาแล้วก็ได้ทราบข่าวความอยุติธรรมที่พวกมันทำกับพวกท่านแม้ว่าจะสายไปแล้วแต่ข้าก็ต้องมาพบกับพวกท่านเพื่อปรึกษาหารือกันว่าจะทำอะไรได้บ้างข้าคิดว่าข้าพร้อมจะร่วมมือกับพวกท่านต่อสู้เพื่อชิงอาณาจักรคืนมาบัดนี้ท่านได้พามนกรอยู่ในป่ากาไมกาแห่งนี้เป็นเวลาครบ13วันแล้วมีกฎบางแห่งระบุว่า1วันเท่ากับ1ปีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นยุธิษฐิระถ้าหากท่านจะทำสงครามเพื่อชิงอาณาจักรคืนเสียตั้งแต่บัดนี้ก็สามารถทำได้และไม่ได้เป็นการละเมิดคำมั่นสัญญาที่ท่านให้ไว้แต่อย่างใดข้าได้เล่าเรื่องที่อยากจะพูดกับท่านออกมาจนหมดแล้วท่านคิดอ่านประการใด เมื่อยุธิษฐิระได้ฟังคำพูดของกฤษณะจนหมดสิ้นก็อดยิ้มไม่ได้แต่ไม่ได้พูดอะไรออกมากฤษณะเองเมื่อเห็นยุธิษฐิระยิ้มแล้วไม่พูดอะไรก็ยิ้มเช่นกันแล้วพูดสรุปในตอนท้ายว่าเรื่องนี้ก็สุดแท้แต่ความประสงค์ของท่านแต่ข้าบอกได้อย่างหนึ่งว่าวาระสุดท้ายกำลังใกล้จะมาถึงข้ามั่นใจว่าจะได้เห็นท่านขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาเหมือนเดิมในอีกไม่ช้าไม่นานนับจากนี้ไปข้าจะเป็นคนสวมมงกุฎให้กับท่านด้วยมือของข้าเองท่านมั่นใจได้เลยกับคำพูดของข้าเมื่อยุธิษฐิระตกลงใจจะใช้ชีวิตในป่าเป็นเวลา13ปีตามความเป็นจริงโดยไม่ละเมิดสัญญากฤษณะก็ไม่รู้จะทำอะไรอีกต่อไปได้นอกจากร่ำลามิตรสหายพี่น้องปาณฑพทีละคนเจ้าชายทริทยุมเองก็ร่ำลาเจ้าหญิงเทราปที่ผู้เป็นน้องสาวและพี่น้องปาณฑพที่เป็นน้องเขยทุกคนทริทยุมเข้าไปสวมกอดมะในฐานะสหายรักก่อนจะจากไป ส่วนพี่น้องเกกยาและเจ้าชายธฤตเตก็ถือโอกาสลาไปพร้อมๆกันด้วยผู้คนที่มาเยี่ยมเยือน และให้กำลังใจพี่น้องปาณฑพที่ต้องลี้ภัยในป่ากาไมกทยอยเดินทางกลับไปจนหมดสิ้น ปล่อยให้พวกปาณฑพจมอยู่กับความรู้สึกที่ยังมีพลังเหลืออยู่หลังจากได้ฟังคำพูดกระตุ้นให้สู้ของกฤษณะ และแน่นอนคำสาบานที่กฤษณะประกาศต่อหน้าผู้คน ในป่ากาไมก็ทำให้พวกปาณฑพรู้ว่า จะต้องเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า แต่ไม่ใช่วันนี้